ฝึกหลังแขนมาตั้งนานไม่พัฒนาสักทีเกิดจากอะไรกันแน่ มาดูกันครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตท่า tricep press down นะครับ เป็นท่าเล่นหลังแขน บอกเลยว่าท่านี้โดนทุกมัดเลยทั้ง 3 มัดเลย ส่วนใหญ่นะครับสิ่งที่ผมเห็นมือใหม่ ข้อผิดพลาดเยอะมากๆ ก็คือการจัดระเบียบร่างกายค่อนข้างจะผิด คือจริงๆการเล่นหลังแขนเนี่ยคือคุณจะยืนตรงก็ได้ หรือว่าคุณจะโน้มตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาที่เราถนัดเลย แต่สิ่งที่เราผิดพลาดมากที่สุดคือการล็อกมุมข้อศอกของเรานะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างที่ผิดก่อนนะ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ คือเวลาเล่นเนี่ยเราจะเล่นแบบอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ถามว่ามันได้หลังแขนไหม มันก็ได้ครับ แต่มันได้ไม่เต็มที่ วิธีการเล่นหลังแขนนะครับ คือสิ่งสำคัญคือมุมข้อศอกของเรา ผมจะยกตัวอย่างเป็นการโน้มไปข้างหน้าแล้วกัน เป็นฟอร์มที่ผมถนัดนะ โอเค จัดระเบียบร่างกายอย่างนี้นะครับ ดึงเขาลงมาผลักลงมา สิ่งที่ใช้ในการดันบาร์ลงมาเนี่ยคือสันมือนะ ถ้าเกิดว่าเราจับด้วยข้อมือจับทั้งนิ้วอย่างเงี้ย คือโอกาสบาดเจ็บที่ข้อมือมันสูงมาก ดังนั้นเนี่ยให้เราใช้สันมือนะครับในการผลักเขาลงมาแบบนี้ ล็อกข้อศอกไว้ข้างลำตัวนะครับ โอเค เห็นไหมผมสามารถใช้มือเนี่ยดันไว้เลย มันไม่มีการขยับเลยนะครับ วิธีการฝึกนะครับคือล็อกข้อศอกไว้ข้างลำตัวตลอดเวลานะครับ แล้วดันลง 1 2 แบบนี้ 3 4 5 6 เนี่ยโดนเต็มๆเลย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่การจัดระเบียบร่างกายเท่านั้น แต่เป็นการล็อกข้อศอกให้ชิดกับลำตัวให้มากที่สุด เราจะยืนตรงหรือว่าเราจะโน้มไปด้านหน้าเนี่ยเอาที่เราถนัดเลย เราลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ในการฝึกหลังแขนของเราให้พัฒนา ลองดูครับ